อันตรงนี้มีใช่ป่ะ
ไม่ใช่แหล่งน้ำ มันเป็นลานจอด
จะเอารถเช่าโอเค
ไม่เยอะนะ
แจ้งมอนิเตอร์หน้าไลฟ์ได้นะผมพี่ต้องไลฟ์อยู่ เพราะว่าหลายคนอยากเห็นด้านในคันนี้มอนิเตอร์หน้าไลฟ์ได้ สวัสดีครับ คันนี้เป็นเพลิงไหม้โรงงานนะผมยังไม่ทราบว่าโรงงานอะไรเอาใช้คำว่าผมใช้คำว่าโรงงานก่อนแล้วกันนะครับ เท่าที่ ผมดูเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการผลิตโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับถัง น้ำพลาสติกและก็สแตนเลสอะไรพวกนี้ครับเป็นถังน้ำขนาดใหญ่ นะครับเพลิงกำลังลุกไหม้ ขณะนี้รถดับเพลิงมากกว่า10รถดับเพลิงมากกว่า10คันนะครับลงพื้นที่แล้วเหตุเกิดภายในซอยบางรักน้อยซอย11นะครับบางรักน้อยซอย11ขณะที่เพลิงกำลังลุกไหม้อยู่ขอบคุณครอบครัวแสงข่าวนะแจ้งเหตุการณ์นี้เข้ามาส่งคลิปส่งภาพมาให้ทางเพจ นะครับเลยได้มีการประสานในส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้ามาช่วยเหลือขณะนี้รถดับเพลิงมากกว่า10คันนะครับกำลังระดมฉีดน้ำตัวหลังคาจะเห็นว่าตัวหลังคามาเริ่มพังส่งน้ำ
รับแจ้งจาก เจ้าหน้าที่การป้องกันนะครับรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่การป้องกัน รับแจ้งช่วงนี้เพลิงไหม้อยู่บริเวณกลางโรงงาน ประมาณกลางโรงงานและอยู่ระหว่างลุกลามไปด้านหลังโรงงานนะครับนี่เป็นข้อมูล
ไปได้
ขับรถเกินจากบาดเจ็บถึงจากที่เพลิง บริเวณกลางโรงงาน อยู่ระหว่างลุกลามช่วง
จะเห็นว่าหลังคา ไฟฉายที่ผมฉายนี่คือหลังคาส่วนในมันพังถล่มทรุดตัวลงมาแล้วนะครับ ลักษณะเป็นการโรงงานที่ผลิตถังอย่างนี้เนี่ยถังอย่างเงี้ยนะครับถังเนี่ยลักษณะถังเป็นถังพลาสติกนะครับหรือถังแซก นะฮะ ถังพลาสติกแล้วผมเห็นเหมือนจะมีสแตนเลสด้วยนะผมเห็นด้านหลังมาสมุไปด้านหลังแต่เป็นลักษณะของการผลิตถัง ตอนนี้ต้นเพลิง ยังไม่ทราบที่แน่ชัดว่าเกิดจากจุดตรงไหนนะครับแต่ว่าขณะนี้แสงเพลิงอยู่บริเวณช่วงตัวโรงกลางโรงงานนะ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่ยังไม่ถึงเร่งรัดเวลานะครับเร่งรัดเวลาเข้ามานะครับถ้าจะ ตอนนี้ยังมีแสงเพลิงอยู่นะทุกคน แจ้งถึงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่ดูไลฟ์สดเพจอยู่เร่งรัดเข้าที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
อยู่ด้านหลังโรงงาน ตัวหลังโรงงาน ถูกต้อง ครับและดูหลังโรงงานด้วยถ้ามีผู้บาดเจ็บหรือผู้สำลักควันด้านหลังโรงงานนั้นแจ้งให้ทราบ จะมีรถพยาบาลนำออกไปสายจุดจอด parking บริเวณด้านหน้าร้านอาหารมาเรีย ครับ
อันนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นลักษณะของโรงงานนะครับเป็นโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องถังพลาสติกนะครับเป็นถังพลาสติกเหมือนถังแซกถังน้ำถังอะไรพวกตัวที่มันเป็นเนี่ยถังอย่างเงี้ยเนี่ยครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมให้ดูเป็นถังน้ำอ่ะถังน้ำถังพลาสติกเห็นไหมนู่นเห็นปะนู่น อันนู้นน่าจะเหมือนกับว่าเสร็จแล้วฮะ รอจำหน่ายแล้วเนี่ยเห็นปะ เป็นถังนะครับเป็นถัง นะฮะ คือเป็นลักษณะถังน้ำถังพลาสติกนะขนาดที่มากกว่า200ลิตรนะครับ เพลิงลุกไหม้โอ้นู่นเต็มเลยนู่นทุกคน นู่นถังอย่างนู้นอ่ะถังอย่างนู้นให้ดูเป็นตัวอย่าง นู่นนะครับ เพลิง ลุกไหม้ ภายในโรงงานนะครับ เหตุเกิดภายในซอยบางรักน้อยซอย11นะครับหรือซอย11นะครับบางรักน้อยซอย11ขณะนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับจึงสามารถควบคุมเพลิงได้ล่าสุดขณะนี้ไลฟ์สดอยู่ขณะนี้เพลิงสงบแล้วนะเหลือเพียงกลุ่มควันทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังใช้น้ำทำการดับในส่วนของ ความร้อนที่มันยังระอุอยู่เพื่อไม่ให้มันเกิดการครุตัวขึ้นมาในส่วนของสาเหตุนั้นก็ต้องรอเป็น หน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง ในที่เหตุไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ